สวัสดีครับทุกท่านครับ พบกับผมรองศาสตราจารย์ดรพูนพงษ์สุขสว่างนะครับ คลิปนี้อยู่ในซีรีส์เรื่องเล่าจากตารางผลการวิจัย อี พี ที่หนึ่งครับ Descriptive Statistics and Normality ถ้าพร้อมแล้วติดตามรับชมได้เลยนะครับ ในส่วนแรกทุกคนคงหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะครับที่เวลาที่เราวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงปริมาณนะครับพอเราเก็บข้อมูลต่างๆมา เราก็มักจะขอ Descriptive Statistics เพื่อให้เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการบรรยายหรือพรรณนาข้อมูลต่างๆนะครับ แต่สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่าตัวเลขที่ปรากฏอยู่ใน Output ต่างๆ และสิ่งที่เราจะนำไปใส่ในผลการวิจัยของเรานะครับ บางตัวเราอาจจะยังไม่เข้าใจที่มาที่ไปอย่างชัดเจนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายถึงที่มาที่ไปของตัวเลขต่างๆ ที่ปรากฏอยู่บนตารางวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ สิ่งแรกนะครับที่เรามักจะพบนะครับก็คือตัวเรื่องแรกนะครับ อย่างสมมุติว่าในงานวิจัยนี้เนี่ยเป็นการศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องของคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งผมใช้ตัวสัญลักษณ์ว่าเป็นคำว่าสกอร์นะครับ เวลาเรา report นะครับเรื่องเกี่ยวกับตัวแปรสกอร์นะครับ ก็มักจะมี output ออกมานะครับเยอะประมาณนี้นะครับ ซึ่งแต่ละส่วนคืออะไรและมีที่มาอย่างไรนะครับ ก็ลองติดตามดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนแรกนะครับที่เป็นเรื่องของคะแนนเฉลี่ย หรือว่า mean อันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเป็นการนำข้อมีข้อมูลที่มีทั้งหมดนะครับ มารวมกัน แล้วก็หารด้วยจำนวน n นะครับ ก็เลยเกิดเป็นคะแนนเฉลี่ยหรือว่า mean นั่นเองนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ส่วนถัดมาที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะงงๆว่า เอ๊ะ แล้วคำว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidence interval for mean มันคืออะไร มันต่างจาก mean ปกติตรงนี้อย่างไรนะครับ ถ้าอธิบายโดยหลักการนะครับ ก็คือว่าเวลาเรารายงานค่ากลางโดยทั่วๆไปนะครับ จะมีการรายงานอยู่ สอง แบบนะครับ แบบแรกนะครับ เรียกว่าเป็นการรายงานค่ากลางชนิดที่เรียกว่าเป็นแบบจุดครับ ก็คือค่า mean ที่เรารายงานกันนั่นแหละครับ แต่การรายงานค่ากลางอีกชนิดหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการรายงานค่ากลางที่เป็นแบบช่วงนะครับ นะครับ ก็จะเป็นการรายงานที่เป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งประโยชน์ของการรายงานที่เป็นแบบช่วงก็คือจะทำให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าคะแนนที่เรารายงานเนี่ยมันมีความเชื่อมั่นถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่จะมีความถูกต้องนะครับ แล้วก็ในส่วนของการคำนวณในส่วนนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีการคำนวณที่แตกต่างกันนิดนึงครับ ซึ่งปกติเราคำนวณ mean ได้แล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราจะคำนวณช่วงความเชื่อมั่นเขาคำนวณอย่างไรครับ เขาจะคำนวณจากนี้ครับ จาก mean ที่ได้ครับ แล้วก็บวกลบที่ช่วงความเชื่อมั่นที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะมีค่าสัมประสิทธิ์คือค่า Z หรือค่า C นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าหก นะครับ แล้วก็ไปคูณกับ Standard Error ตรงนี้นะครับ ถามว่า Standard Error ตรงนี้คืออะไรครับ Standard Error ตรงนี้เกิดจาก Standard Deviation ที่เราคำนวณได้นะครับ ก็คือคะแนนที่มันเบี่ยงเบนหรือแตกต่างจากส่วนกลางเท่าไหร่นะครับ แล้วหารด้วย square root n นะครับ n ก็คือจำนวนของข้อมูลที่เรามีนะครับ ซึ่งในกระบวนการตรงนี้ครับ ถ้าเราลองคำนวณเล่นๆนะครับ มันก็อย่างเช่นที่เป็น upper bound เนี่ย upper bound ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปดจุดหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ บวกนะครับ บวกด้วยอะไรครับ หนึ่งจุดเก้าหก คูณกับ หนึ่งจุดสองสามสี่ห้าแปด นะครับ อันเนี้ยก็จะได้ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆตรงนี้นะครับ แต่ในขณะที่ตัวเลขข้างล่างตรงนี้คืออะไรครับ ตัวเลขข้างล่างตรงนี้ก็เกิดจากครับ เกิดจาก หกสิบแปดจุดหนึ่งห้าศูนย์ นั่นแหละครับ แต่ลบด้วย หนึ่งจุดเก้าหก คูณด้วย standard error ในส่วนนี้นะครับ ถ้าลองไปคำนวณตามดูอาจจะพบว่าทศนิยมอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากตัวเลขที่ปรากฏตรงนี้ครับ มันไม่ได้รายงานจนครบทั้งหมดว่าคือเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของในส่วนนี้นะครับ ส่วนถัดมานะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้จักคำว่า median อยู่แล้วเนาะ median ก็คือค่ากลางอะครับ ค่ากลางในที่นี้คืออะไรครับ เป็นค่ากลางที่เกิดจากการนำข้อมูลมาเรียงต่อๆกันครับ จากน้อยไปหามาก หรือจากมากไปหาน้อยก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางนะครับ ว่ามีคะแนนเท่าไหร่ก็เลือกในส่วนนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดอธิบายด้วยข้อมูลชุดนี้ก็คือว่าข้อมูลชุดนี้เนี่ย ถ้าเราไปดูข้อมูลจริงๆนะครับ เราจะเห็นว่าในตารางก็จะบอกแล้วว่ามีต่ำสุดนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด สูงสุดคือที่ แปดสิบเจ็ด หมายความว่าข้อมูลชุดนี้ของผมนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด หกสิบ เคสนะครับ มันก็จะเรียงข้อมูลนะครับ ตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ด ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงตรงปลายทางคือ แปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วตำแหน่งที่มันหาคือตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือตำแหน่งของคนที่ สามสิบ กับ สามสิบเอ็ด นะครับ มันก็ไปดูว่าข้อมูลตำแหน่งนั้นคือเท่าไหร่นะครับ อาจจะปรากฏว่าข้อมูลณตำแหน่งนั้นเนี่ยอยู่ที่ หกสิบแปด ทั้งคู่นะครับ มันก็เลยตอบทันทีครับว่าตำแหน่งนั้นคือ หกสิบแปด นะครับ หรืออาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งก็ได้คือว่าตำแหน่งที่ สามสิบ เนี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ด แต่ สามสิบเอ็ด เนี่ยนะครับอยู่ที่ หกสิบเก้า นะครับ มันก็จะเอา หกสิบเจ็ด บวก หกสิบเก้า แล้วหาร สอง กลายเป็น หกสิบแปด ตำแหน่งกลางตรงนี้พอดีนะครับ นี่คือที่มาของ median นะครับ ส่วนถัดมานะครับตัว variance กับ standard deviation หรือ เอส ดี ตรงนี้อธิบาย ขออนุญาตอธิบายในเรื่องของตัว standard deviation ก่อน standard deviation คืออะไรครับ ก็คือคะแนนนะครับที่นะครับที่เขาทำการคำนวณว่าข้อมูลที่ได้ในเคสแต่ละเคสนะครับ มันเบี่ยงเบนหรือว่ามันแตกต่างไปจาก mean นะครับ มากน้อยเพียงใด ดังนั้นสูตรในการคำนวณของมันก็คือว่ามันก็จะนำนะครับนำคะแนนที่ได้ของคนทั้ง หกสิบ คนนะครับนำคะแนนข้อมูลของคนแต่ละคนที่มีนะครับ แล้วก็ไปลบด้วย mean นะครับ เสร็จแล้วนะครับนำผลต่างตรงนี้ที่ได้นะครับ ไปยกกำลังสองแล้วก็เก็บไว้ นะครับนะครับ มันจะทำแบบนี้ครับถึง หกสิบ เคสเลยนะครับ อย่างเช่นในเคสแรกที่มันทำก็คือเอาคะแนนของคนที่ต่ำที่สุดคือ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ไปลบด้วย mean ตัวนี้คือ หกสิบแปดจุดหนึ่งห้า เสร็จแล้วนะครับ มันเก็บคำตอบตัวนี้ เอาคำตอบที่ได้ตัวนี้นะครับ ไปยกกำลังสองนะครับ แล้วเก็บไว้นะครับ แล้วก็บวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงเคสสุดท้ายที่มีคะแนนเท่ากับ แปดสิบเจ็ด คะแนน ก็เอา แปดสิบเจ็ด นะครับ ลบด้วย หกสิบแปดจุดหนึ่งห้า ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ก็นำผลรวมนะครับ ทั้ง เจ็ดสิบ ตัวเลขนี้ครับ มารวมเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็หารนะครับ หารด้วยจำนวนนะครับ อ่า เขาเรียกว่าจำนวนข้อมูลลบหนึ่ง อย่างเช่นข้อมูลตัวนี้ครับ มี หกสิบ ก็จะหารด้วย ห้าสิบเก้า นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วพอมันหารได้ปุ๊บนะครับ มันนำข้อมูลชุดนี้ครับ ไปถอดเป็น square root มันจะได้เท่ากับ เก้าจุดห้าหกสามศูนย์สี่ นะครับ แล้วถ้าเกิดเราเอา เก้าจุดห้าหกสามศูนย์สี่ ไปยกกำลังสอง มันก็จะเป็น variance ตัวนี้คือ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ห้าสอง นั่นเองนะครับ คำถามคือว่าตัว เอส ดี ตรงนี้ครับ บางครั้งเนี่ยมันไม่มีเกณฑ์ครับว่า เอส ดี เนี่ยมันเท่าไหร่แปลว่ามากหรือน้อย เพราะมันขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับ mean นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเวลาเราแปลผลนะครับ เราจะเห็นเลยว่าในการ report หรือการรายงานนะครับ เขาจะจำเป็นจะต้องรายงาน mean กับ เอส ดี ควบคู่กันนะครับ แต่บางที่นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนจาก mean กับ เอส ดี ครับ ให้เป็นสถิติที่ชื่อว่า ซี วี นะครับ เดี๋ยวเราดูในสไลด์ถัดไปว่า ซี วี เป็นอย่างไรนะครับ มาดูตัวเลขถัดไปต่อตัวนี้นิดนึงครับ ตัวเลขถัดไปคือ range range ตรงนี้คืออะไรครับ ก็คือเอาคะแนนสูงสุดนะครับ ลบด้วยคะแนนต่ำสุดตัวนี้เห็นไหมครับ อ่า เอา แปดสิบเจ็ด ลบ ห้าสิบเอ็ด ก็เท่ากับ สามสิบหก นะครับ ส่วนถัดมานะครับ interquartile range นะครับ มันคือ range ชนิดหนึ่งนะครับ แต่มันเป็น range ที่เกิดจากค่าส่วนเบี่ยงเบน quartile นะครับ โดยทั่วๆไปถามว่าส่วนเบี่ยงเบน quartile คืออะไรครับ ก็คือเอาข้อมูลที่เรามีทั้งหมดนะครับ มาแบ่งเป็น สี่ ส่วนนะครับ เพราะ quarter หรือ quartile แปลว่า สี่ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในกระบวนการตรงนี้ครับ interquartile ปกติเวลาเขา report เขามักจะ report คู่กับ median อย่างเช่นในภาพนี้ครับ box and whisker plot เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีการนำ median นะครับ มาอยู่ตำแหน่งตรงนี้ เห็นไหมตำแหน่งนี้นะครับ แล้วตรงนี้ครับ ก็คือส่วนเบี่ยงเบน quartile ก็คือเนี่ยครับ ระยะห่างระหว่าง median กับ quartile ที่หนึ่งตัวนี้ครับ อยู่ประมาณ สิบหกจุดเจ็ดห้า นะนะครับ ระยะห่างตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สิบหกจุดเจ็ดห้า เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เท่ากันเป๊ะๆ เพราะว่า quartile นั้นมันคือตำแหน่งที่สามนะครับ เราก็ต้องไปดูไอ้ตำแหน่งที่ quartile ที่สาม ตรงนั้นนะครับ ตัวเลขที่ได้ครับ มีค่าเท่าไหร่ แล้วก็ไปเทียบกับข้อมูลจริงนะครับ ก็จะแปะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เราเรียกชาร์ตตัวนี้ว่าเป็น box and whisker plot นะครับ ส่วน ถ้าเกิดใครเห็นข้อมูลแล้วมันมีกลมๆเนี่ยอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย หรือกลมๆที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ มันมีความหมายอย่างนี้ครับ โดยสัญลักษณ์ทั่วๆไปถ้าเราเห็นกลมๆตรงนี้ครับ นะครับ แล้วก็เลข สิบสาม อย่างนี้แปลว่าข้อมูลของเราเนี่ยเคสที่ สิบสามอ่ะ มันมีคะแนนเนี่ยอยู่นอกไอตัว interquartile ตรงนี้นะ นะครับ เราเรียกตำแหน่งตรงนี้เป็น outlier เราสามารถที่จะไปจัดการข้อมูลตำแหน่งตรงนี้ทิ้งได้นะครับ หรือตรงนี้ก็เหมือนกันครับ มันก็มีเคสที่ สิบห้าเนี่ยได้คะแนนน้อยมากๆเลยนะ ต่ำกว่า quartile ที่ หนึ่ง ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวอย่างเวลาที่เราดูตาราง นะครับ พอเรามาดูตารางถัดมานะครับ เราก็จะพบต่ออีกว่า อันนี้คือเรียกว่า descriptive เนาะ เดี๋ยวเราจบ descriptive ไปก่อนนะครับ descriptive เนี่ยปกติเวลาที่เราแปลผลนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะทำตารางที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เวลาเขาแปลความหมายส่วนแรกนะครับ อย่างเช่นส่วนของ mean เนี่ยครับ เราจะแปลความหมายเทียบกับเกณฑ์ครับนะครับ ดังนั้นเราจะต้องมีการเซตเกณฑ์ครับว่าถ้าเขาได้คะแนนอยู่ในช่วงเท่านี้ แปลว่าอยู่ในระดับใด นะครับ เกณฑ์ตรงนี้ก็จะแตกต่างกันไป แล้วแต่แต่ละคนที่จะเซตนะครับ ตำแหน่งถัดมาตัว median อันนี้คือค่ากลางที่มักจะนำเสนอนะครับ ในกรณีที่ข้อมูลของเรานะครับ มีคะแนนสูงสุดกับต่ำสุดนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเรามีคะแนน outlier เยอะๆนะครับ ถ้าเรามี outlier เยอะๆ โดยปกตินะครับ เขาจะไม่นิยมรายงานด้วย mean นะครับ เขาจะรายงานด้วย median เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า median นะครับ ไม่ได้สนใจค่าที่มันเป็น outlier นะครับ เพราะมันนับแค่ตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางเท่านั้น นะครับ ถัดมานะครับคือส่วนที่เรามักจะคุยกันไปเมื่อสักครู่จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าเวลาเขารายงานเนี่ยเขามักจะรายงาน mean คู่กับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะครับ แต่ในความเป็นจริงผมอยากจะบอกว่า mean คู่กับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ แนะนำให้ทุกคนไปทำตัวนี้ครับ ที่เรียกว่าเป็น ซี วี นะครับ ซี วี คืออะไรครับ คือสัมประสิทธิ์การกระจายของข้อมูล เป็นการคำนวณจากอะไรครับ เอส ดี นะครับหารด้วย mean แล้วคูณด้วยร้อยแล้วก็จะดูว่าข้อมูลของเราเนี่ยมีการกระจายกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นตัวอย่างเนี้ยครับ ตัวอย่างนี้นะครับคำนวณแล้วครับ ซี วี ได้ประมาณ สิบสี่จุดศูนย์สอง แปลว่าข้อมูลเนี่ยมีการกระจายอยู่ประมาณ สิบสี่จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าแล้วมันคืออะไร ก็พยายามเทียบสัดส่วนของ mean กับ เอส ดี นะครับ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดใครรายงานนะครับ มันจะมีงานวิจัยนะครับ บางงานเขียนว่าถ้าข้อมูลของเรานะครับ มีการกระจายไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามีการกระจายที่ค่อนข้างน้อยนะครับ บางตำราก็บอกว่าก็ขอไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ บางตำราก็ขอไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราต้องไปหาตำราอ้างอิงนะครับ แต่ตารางเนี้ยที่ผมพยายามจะโฟกัสให้เราตรงนี้คือว่าอยากให้พวกเราเนี่ยเข้าใจก่อน นะครับ เอส ดี อยู่เดี่ยวๆเนี่ยมัน no meaning ครับ คำว่า no meaning ก็คือว่ามันไม่รู้ครับว่ามันมากหรือน้อย มันต้องรายงานปรากฏคู่กับ mean ครับนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้รายงานคู่กับ mean อย่างเดียวนะครับ เรารายงานเปลี่ยนเป็น ซี วี มันจะทำให้เราเห็นภาพนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเนี้ยครับ เอส ดี เก้า เนี่ยครับ กับคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบแปด เนี่ย อันนี้ถือว่าน้อยนะครับ เพราะว่ากระจายอยู่แค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นพวกเราที่ทำวิจัยโดยทั่วไปมักจะทำเป็น rating scale ที่เป็น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ลักษณะนี้ลองคิดภาพดูให้ดีนะครับ สมมุติเรามี mean อยู่ที่ สี่ ครับ เอส ดี อยู่ หนึ่ง นะครับ หนึ่งนี่ถือว่าน้อยมากนะครับ ถูกไหมครับ เวลาเรามอง เอ้ย หนึ่ง นิดเดียวเองนะครับ เอส ดี คือ สี่ ลองเอา หนึ่ง ตั้งครับ แล้วหารด้วย สี่ นะครับ มันจะได้ ศูนย์จุดสองห้า แปลว่าข้อมูลของเรามีการกระจายถึงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลข เอส ดี ที่มันอยู่เดียวๆ อาจจะไม่ได้มี meaning หรือมีความหมายนะครับ อันนี้คือวิธีการอธิบายข้อมูลตรงที่มีทั้งหมดตรงนี้นะครับ ในส่วนที่เป็น descriptive statistics นะครับ และถ้าเราจะลึกลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ลึกลงไปอีกนิดหนึ่งคืออะไร โดยปกติเรามักจะต้องมีการทดสอบข้อมูลของเราที่เราเก็บรวบรวมมานะครับ ว่าข้อมูลของเรานั้นมีการแจกแจงเป็นแบบโค้งปกติหรือไม่ สาเหตุที่ต้องทำการทดสอบว่าข้อมูลของเรามีการแจกแจงเป็นแบบโค้งปกติหรือไม่ นั่นเป็นเพราะเรามีความเชื่อว่าข้อมูลที่เราได้มานะครับ ถ้านะครับเราเก็บข้อมูลในการทำวิจัยต่างๆนะครับ เราควรจะได้ข้อมูลที่มันมีความเป็นตัวแทนนะครับ เราจะทราบได้ไงว่าข้อมูลมีความเป็นตัวแทน ลำดับที่หนึ่งคือข้อมูลที่ได้ต้องได้มาจากการสุ่ม แต่ลำดับที่สองที่ต้องพิจารณาก็คือว่าข้อมูลที่เราได้มานั้นนะครับ มันควรจะมีการแจกแจงที่มีลักษณะที่เรียกว่าเป็นแบบ normality หรือเป็นโค้งปกติ ซึ่งกระบวนการในการทดสอบการแจกแจงว่าเป็นแบบ normality หรือไม่นะครับ โดยทั่วๆไปสามารถกระทำได้ด้วยวิธีหลักๆอยู่ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกคือวิธีการที่พิจารณาค่าความเบ้และความโด่งนะครับ ซึ่งกระบวนการพิจารณาค่าความเบ้และความโด่งเนี่ยครับ โดยทั่วๆไปโปรแกรมคอมพิวเตอร์จะออก output ที่มีหน้าตาแบบนี้ครับ อย่างเช่นตำแหน่งนี้ครับ คือค่า skewness ที่ได้ครับ จะได้เท่ากับจุดศูนย์ห้าเก้าครับ และ Standard Error ของ skewness จะได้เท่ากับจุดสามศูนย์เก้า ซึ่งกระบวนการที่จะพิจารณาว่า skewness ของเรานะครับ มีความเบ้หรือไม่เบ้นะครับ เขาจะพิจารณาจากค่า absolute นะครับ ของ skewness หารด้วย standard error นะครับ พิจารณาจาก absolute ของ skewness หารด้วย standard error นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ค่า kurtosis ก็จะพิจารณาจาก absolute ของ kurtosis คือตัวนี้หารด้วย standard error นะครับ และมีเกณฑ์เทียบว่าค่านี้นะครับ ควรมีค่าไม่เกิน สอง ถ้ามีค่าไม่เกิน สอง ก็แสดงว่าข้อมูลของเราเนี่ยไม่เบ้หรือไม่โด่งจนเกินไป จากข้อมูลเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเราเห็นภาพนะครับ มันจะรายงานเลยว่าค่า skewness ประมาณจุดศูนย์ห้าเก้าสี่นะ Standard Error อยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์เก้า นะครับ เอามาหารกันเบ็ดเสร็จแล้วได้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสาม ถ้าทำแบบนี้นะครับ แล้วข้อมูลที่เรามีน้อยกว่าเลขสองนะครับ ถามว่า สอง คืออะไร สอง คือที่ช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าหก เขาก็เลยประมาณการว่าเป็นเลขสองนะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้น้อยกว่าสองนะครับ เขาก็จะสรุปได้ทันทีว่าข้อมูลของเราเนี่ยไม่ได้เบ้นะ นะครับ ทำนองเดียวกันนะครับ เขาก็จะคำนวณ kurtosis เหมือนกันนะครับ เวลาคำนวณ kurtosis เห็นไหมครับ ผมจะพูดถึง absolute นะครับ พอพูดถึง absolute ทำอะไรครับ ผมตัดเครื่องหมายลบออกเลยนะ นะครับ แล้วก็ไปคำนวณนะครับ ซึ่งตรงนี้คำนวณออกมาได้ หนึ่งจุดหกสามแปด ซึ่งมันก็น้อยกว่า สอง ก็แปลว่าข้อมูลของเรานี่ไม่เลยครับ ไม่ได้โด่งจนเกินไปนะครับ เมื่อข้อมูลของเราไม่เบ้จนเกินไป และไม่โด่งจนเกินไป เราก็จะ assume ว่าข้อมูลของเราเนี่ยมีการแจกแจงเป็นแบบอะไรครับ เป็นแบบ normality นะครับ อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นวิธีการที่หนึ่งนะครับ และมีทริคเสริมนิดนึงครับ ว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าอาจารย์แล้ว standard error ของ skewness มันคำนวณอย่างไรนะครับ คำตอบง่ายๆนะครับ standard error ของ skewness นะครับ ไม่ต้องทำวิจัยก็ได้นะครับ ไม่ต้องเก็บข้อมูลก็ได้นะครับ จะได้คำตอบอย่างนี้ครับ คือเกิดจาก square root ของ หก ส่วน n ครับนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนไปทำวิจัย คุณเก็บข้อมูลกี่คน สมมุติคุณบอกคุณเก็บข้อมูล แปดสิบ คน เอ้ย หกสิบ คนแบบนี้ คุณก็คำนวณเลยครับ standard error ของ skewness ในงานชิ้นนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้า เอ้ย สามศูนย์เก้า ซึ่งมันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจาก square root ของ หก หารด้วย หกสิบ ครับ มันเป็นสูตรตายตัวแบบนี้นะครับ ในขณะที่ kurtosis นะครับ standard error ของ kurtosis คืออะไร มันคือ square root ของ ยี่สิบสี่ ส่วน n นะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วถ้าถามผมว่าในการคำนวณแบบที่เป็นลักษณะแบบเนี้ย มันก็อาจจะไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่เนาะ เพราะไม่ว่างานวิจัยเราจะเก็บข้อมูลยังไงก็แล้วแต่ standard error ของ skewness กับ standard error ของ kurtosis มันจะ fix เท่ากันนะครับ มันจะ fix เท่านี้แหละตามสูตรของมันนะครับ ก็เลยมีนะครับ มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เริ่มมองว่า เอ๊ะ บางครั้งเนี่ย ถ้าคุณบอกเมื่อสักครู่ของอาจารย์พูนพงษ์เนี่ย ถ้า skewness คือมันไม่เบ้เนาะ kurtosis ก็ไม่ ก็ไม่โด่ง ทั้งไม่เบ้ ทั้งไม่โด่ง เรา assume ว่าข้อมูลของเราเป็น normality อันนี้ก็ ก็โอเค พอที่จะรับได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราทดสอบแล้ว kurtosis ของเราเนี่ย มันเกิดเบ้ล่ะ แต่ไอ้โทษครับ skewness ของเราเกิดเบ้ แต่ kurtosis ก็เป็นโด่งแบบปกติอะหรือ skewness ของเรามันเป็นปกตินะ แต่ kurtosis มันเกิดมีการโด่งแบบผิดปกติ ไอ้ลักษณะแบบนี้มันก็คำตอบมันก็อีหลักอีเหลื่อก็ไม่แน่ใจ มันก็เลยเกิดนักสถิติอีกชุดหนึ่งที่เขาพยายามคิดเรื่องของการทดสอบ normality นะครับขึ้นมา นักสถิติชุดนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน สอง ค่ายที่เห็นใช้กันบ่อยๆนะครับ ค่ายแรกก็คือโกโมโกลอฟสมานอฟนะครับ อีกค่ายหนึ่งก็คือชาปิโรกับวิลนะครับ แล้วเราก็จะเจอตารางหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งถามว่าค่าโกโมโกลอฟสมานอฟได้เท่ากับเท่าไหร่คำตอบคือได้เท่านี้นะครับจุดหนึ่งหนึ่งสามนะครับจุดหนึ่งหนึ่งสามครับ ดี เอฟ อยู่ที่ หกสิบ ครับนะครับ P value หรือ significance ของตำแหน่งการทดสอบโกโมโกลอฟสมานอฟอยู่ที่จุดศูนย์ห้าห้านะครับ แล้วก็ถามว่าแล้วถ้าค่าสถิติชาปิโรวิลได้เท่าไหร่คำตอบคือนี่ครับชาปิโรวิลได้เท่ากับจุดเก้าหกหนึ่งครับ ดี เอฟ อยู่ที่ หกสิบ นะครับ ค่า P value ณตำแหน่งตรงนี้อยู่ที่จุดศูนย์ห้าห้าซึ่งจะบอกว่าในความเป็นจริงแล้วทั้งสูตรของโกโมโกลอฟสมานอฟหรือชาปิโรวิลต่างก็มีเขาเรียกว่าอะไรครับ ฐานลูกค้าที่เขานิยมเนี่ยแตกต่างกัน แต่ทั้งสองสูตรนี้นะครับ ถ้ามาพูดกันจริงๆ เขาก็จะพยายามบอกว่าของฉันเป็นอย่างนี้นะมันดีอย่างนี้ของฉันเป็นอย่างนี้ดีแบบนี้ ยกตัวอย่างง่ายๆก็เหมือนกับ เอ่อ บี วาย ดี อ่ะกับค่ายเทสลาเนี่ยต่างคนต่างก็บอกว่าของตัวเองดีแบบนี้ของตัวเองก็ดีแบบนี้นะครับ แต่เราในฐานะผู้บริโภคก็ลองพิจารณาดูนะครับ ซึ่งเวลาเขารายงานค่าพวกนี้ออกมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเกณฑ์นะครับในการแปลความหมาย อย่างเช่นนะครับ ตรงนี้ Shapiro Wilk เนี่ยครับค่าสถิติที่ได้คือจุดเก้าหกหนึ่งนะครับค่า sig หรือค่า P ของเขาคือจุดศูนย์ห้าห้านะครับซึ่งเกณฑ์เวลาเราดูเราจะดูว่าค่า P value ณตำแหน่งเนี่ยครับหรือค่า sig จริงๆนะครับณตำแหน่งเนี้ยมันเป็นยังไงครับ มันมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไหม ถ้ามันมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ เราก็จะสรุปทันทีว่าข้อมูลของเราเนี่ยมีการแจกแจงเป็นแบบโค้งปกติครับ เห็นไหม หรือถ้าเกิดเราไปดูโกโมโกลอฟสมานอฟก็แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้อยากจะโฟกัสให้ทุกคนเห็นครับ Output ใน เอส พี เอส เอส ไม่พูดว่า P นะ เป็น sig แต่เราต้องรู้นี่ว่านี่คือค่าอะไรครับ ค่า P แล้วก็เอามารายงานนะครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ผมมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ลองทบทวนนะครับ เปิดคลิปนี้ซ้ำบ่อยๆ และทุกท่านจะเข้าใจตารางผลการวิเคราะห์ หรือตารางผลการวิจัยต่างๆ ตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ